เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยกระเด็นเลย เฮ้ยใครเป็นอะไรเปล่าวะ
ที่ไหนเนี่ย
พระพรหม
พระพรหมเหรอ
เออ
ต้องสงสารแบบไม่มี
นี่ครับพอระเบิดปุ๊บดับเลยครับ ครับผม
ย้อนหลังได้ไหมครับ
ส่งผมไปที่ไหน อ๋อส่งไปแล้วก็มีครับผม
ทำไมทุกคนมองไม่มีใครมาช่วยเลย
อยู่ในนั้นเยอะเลยอ่ะ
มีนาฬิกาด้วย
ลูกเนี่ยน่าจะมีลูกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ลูกหรือสองลูกฮะ
สองลูกสองลูก
สองลูกนะครับเพราะนั้นเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุตอนทุ่มหนึ่งครั้งหนึ่งทุ่มห้านาทีครั้งหนึ่งและเก็บที่สองลูกก็เป็นสี่ลูกใช่ไหมฮะ วิทยุเขาแจ้งไหมครับว่าเป็นระเบิดประเภทไหนยังไง อ่าอ่าแต่เราเห็นข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่สองคันใช่ไหมฮะที่ระเบิด ครับ มอเตอร์ไซค์นี่เสียหายขนาดไหนพี่
ไม่ไม่ทราบครับเข้าพื้นที่ไม่ได้ครับ
อ่า
เขากันอยู่ครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะกำลังเหลือ เหลือระเบิดอีกหนึ่งลูกนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะกำลังทำการเก็บกู้ค่ะซึ่งในความปลอดภัยทางด้านสี่แยกตอนนี้นะคะก็ยังต้องรอการเก็บกู้ระเบิดต่อไปค่ะ และทางแล้วตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ได้ทำการเคลียร์พื้นที่ค่ะเพื่อการกู้ระเบิดในลูกต่อไปนะคะเราจะเห็นได้จากภาพบรรยากาศในภาพบรรยากาศสดๆในตอนนี้เลยนะคะ
ขออนุญาตออกไปก่อนนะครับยังเจออีกถุงนึงนะครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ได้บอกกับเราว่ายังเจอถุงดำที่เป็นการแฝงระเบิดอีกหนึ่งถุงนึงนะคะ